ครับผม ก็ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ครับ ผ่านไปแล้วเจ็ดวัน เจ็ดมื้อแล้วครับผม คิดฮอดบ้าน อยากต่อนกแรงนะครับ บรรยากาศครับผม มีทะเลให้เบิ่งพร้อมครับ บรรยากาศดีอยู่ครับ บ่ร้อน ลมตลอด คิดฮอดบ้านนะครับผม เจ็ดแปดมื้อ หาเลาะป่าต่อนก คือจะคลายเครียด นี่แหละครับผม ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ครับผม บรรยากาศหม้องกักตัว พัทยาครับ เอามาให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยัง จักเฮ็ดหยังครับกักตัว อีกหกมื้อครับผมได้ออกแล้ว มีส่ำนี้แหละครับผม ครับ สวัสดีครับ